เหลือ47
แมลงโมบินวอน
ไม่อย่าเรียกผมไม่เรียกคนอื่นเลยผมไม่ได้ยิงในไฟ
แต่ละกามีคู่หู
ได้ดิจัดไป
คนบูมอ่ะบูมไปไหนคนบูมอยู่ไหนไม่บูมหน่อยเหรอคนบูมอ่ะ ไม่บูมหน่อยเหรอ
ไอเร็ว
อยู่นี่ครับพี่กิน
ไอเร็วเดี๋ยว
มาเพลงนี้มาหน่อย
พี่พิงค์เหลืออะไร
ไม่ไหวแล้วด้วยไหลตามเพลงด้วยนะตอนเนี้ย
หน่อยลุง
ไม่เห็น BBC นะ BBC
มันเอาเซตหลังครับมันเอาไว้เซตหลังครับอยู่ห่างอยู่ประมาณ20คันรถครับ
เดลิเปอร์อยู่ในวอลป่ะวะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ลุงครับลุง
ตะโกนเลยอาติครับตะโกนบอกเขาเลยครับ
ลุงบุมหน่อยครับลุง
ไม่กูบอกว่าเลลิเปอร์โดนปิดก่อนแน่นอนเว้ยมึงฟังกูนะเลลิเปอร์ก็โดนปิดก่อนแน่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมบอกเขาว่าให้เขาเล่นยังไง
พี่ตีบูมพี่ตีบูม
พี่ตีบูมหน่อยลุงแม็กลุง
อย่าเพิ่งเปิดเผยตัวนะอย่าเพิ่งเปิดเผยตัวเยอะนะปืนอ่ะเพราะว่ามีเซตหลักเลยนะ มันเซตนี้มาเล่นแค่ไฟเฉย
ไม่มาอยู่ข้างหลังไกลสุดเลยนู่นน่ะพวกมันน่ะนู่นน่ะ
ใช่มีอีก
เอาปืนเล่นบนรถเหรอพี่ตี
เป็นรถ
ใช่ใช่บนรถ
โอเคโอเคครับ
ธนาคารใจสู้เพื่อน
เอาง่าย
สวย
มีผมเท่ากับ10ชีวิตอ่ะ
ยอดต๊อด
จัดการเอง
ตอนพูดปลุกใจเพื่อนหน่อยต๊อด
ทำได้เจมันคือสุดยอดของ FiveM อยู่แล้ว
70
ลั่นว่ากูลั่นได้นะ70เนี่ย
ไว้ก่อนเลย
ตีแตก
แต่เกาะหมดอ่ะหน่วงๆเงี้ยต้องกดแต่เกาะ
น้องเราโดนแบบโดนแทงไง
ไอ้
ความมั่นใจมันมีความมั่นใจอ่ะ
กลัวเข้าเลือดอ่ะดิ
แต่ก็เป็นแบบเดิมอีก
เลือดไหลเนี่ย
เกาะเอ้ยเกาะมีเท่าไหร่ปั๊มเลยนะไม่ต้องกลัวหมดนะกดแบบ training เลยอ่ะ
กดเรื่อย
กดเหมือน training เลยอ่ะใส่เท่าไหร่ไปให้หมดเลยถ้าแพ้ไฟมามันเสียหลายอย่างไง ยอมเสียเกาะเสียพี่นี่อ่ะ
ไอออนเอาไหมเนี่ยไอออน
ไงเซิร์ฟจะดันหรือยังไง
เดียวดิทำนี่พี่
ไม่รอให้เขาซัดให้เขาพร้อมยัง
ต้องรอตีหนึ่งป่ะหรือจะเอาเลย
เขาน่าจะเอา6 0แล้ว BBC ตบแล้ว
ตีหนึ่งอ่ะ
ตีหนึ่งก็ได้นะใช่ไหมนี่
เห็น BBC ส่วนหนึ่งมายืนเกาะกลุ่มแล้วนะ
สัตว์มา
ค่อยๆขยับ section เขาน่าจะค่อยๆขยับ section
แต่พูดจริง
เอ้ยเราอ่ะอย่าวิ่งออกขวานะเว้ยเรา
อย่าลืมเปิดถุงศพด้วยนะ
ขวาพี่ให้ RP เข้านะเขาจะเข้าช้ากว่าเรานิด
เอ้ยเซิร์ฟครับถ้าเซิร์ฟเห็นแบบภาพเราจะกลืนให้เพื่อนเราเปลี่ยนเป็นมีดกันทุกคนก็ได้นะครับแบบเหลือประมาณ10 กว่าตัวเปลี่ยนเป็นมีดเลย
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ตะโกนกันเลยตะโกนกันเลยในไฟอ่ะในไฟก็ต้องช่วยกัน
มีจังหวะก็มีนะด้วยนะ
คุยกันหน่อยครับไม่กินแรงเพื่อนนะ
ฮาคิเกาะกันเลือดใครเปิดอ่ะ
ถือเลยครับผมไม่ถือ
จังหวะสองนะพี่อย่าตายนะ
พี่สนับจะต่อยไหวปะเนี่ย
ต่อยได้สนับอ่ะ
ไอ้เลสอย่าลืมเปิดฮาคิก่อนฮาคิเลือดด้วยนะมันไม่ช่วยกันอีก
มันหน่วงเราก็หน่วง ต่อยได้อยู่แล้ว
อีโมหลัง
เฮ้ยแต่ผมลื่นนะพี่
ขนาดคอมผมแรงอ่ะ FPS ยัง60อ่ะ
คอมเราทำจากไอแฮปเยอะไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยมึงคิดแค่นั้น
ผมเปิดกระเป๋าหน่วงมากเลยตอนนี้
จ่ายแฮป60 เฟรมแล้วตอนนี้
เออใครซื้อคอมจาก i have อ่ะแล้วมีปัญหาไปเคลมฟรีได้นะ เปลี่ยนอะไรฟรีได้หมดเลย
จะเหี้ย
จริงครับอันนี้จริง
ถ้าไอ้แฟงทำพังครับถ้าไอ้แฟงทำพัง
ทางติดต่อลดประมาณ 50-60%ครับเอาเงินไป 5,000 สมมติว่าราคา 5,000 ก็เหลือ 2,000
ขึ้นเยอะเลย
เอา100บอกนะพี่
เอาไงน้อง
นี่ใส่โค้ดอะไรไหมพี่
ถ้ายังไม่ได้ทำอะไร
ครับว่าไงน้อง
กูยืนไม่ได้นะกูไปแล้ว
ได้ไหม เนี่ย
ไอ้ออนนอนนอนนอน
ขอเปิดเพลงอีกรอบ
เอาใหม่เขาเล่นตีหนึ่ง
สี่รอบแล้วเนี่ย
ใครเขามีปัญหาเพื่อนไม่พอติดต่อแป้งนะครับ
หลอนมาเพราะเหมือนมันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
รู้สึกไงพี่ตอนเนี้ย
ทำไมพี่เห็นเป็นไม้ ทำไมพี่เห็นเป็นไม้สีทอง
ซื้อได้ที่ไหนบ้างซื้อได้ที่ไหนบ้าง แล้วไปไหนวะน่ะตอนไปไหนน่ะ
ลิงลั่นไหมพี่ถาม ลั่นครับเฮียก็ลั่นไปแล้ว 5M อ่ะ
พี่อ้อนในขณะที่ทุกคนกำลังซ้ำผมพี่ซ้ำผมไหม
ซ้ำไม่ซ้
ว่าแล้วต้องมา
มันวักเลย
เนี่ยคนที่ผม
ออกไปซื้อตอน
ยกย่อง
โอ้ไม่น่าทันครับไม่น่าทัน
นั่นเปิด
ที่ไหนบ้างที่ไหนได้บ้าง
พี่เวทนี่ไม่ ฮะพี่เวท ไม่เคยซ้ำผม
แล้วลุงอ่ะ
ลุงนี่คนโอ้โห ลมเป็นซ้ำลมเป็นซ้ำ
ผมหัวเหล็กนะพี่ชาย
ลมปุ๊บสะดุด
พี่เวทไม่ใส่หน้ากากเหรอครับ
หัวเหล็ก
อยากโดนไม้กระหน่ำที่หน้า
เขาก็ยื่นมาเขาก็ยื่นมา
ได้ปะ
หัวเหล็กนะ
ขอไม้กระหน่ำที่หัว
อย่าเมอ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 
เต็มเต็มกระบาลนั่นนะ อยากโดน
อย่าเมออย่าเมอ
ตรงนี้ให้หมดเลยนะเว้ย
มาตัวหน่อยอย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
มองเพื่อนเลยเว้ยเว้ยเว้ย
ขึ้นทางนะเว้ยอย่าไปดันไปบ้านเขานะเว้ยขึ้นทางนะ
เอาเว้ยเจ๊
จะมาไหวเฮียอะไรวะ
อย่ากลัวอย่ากลัว
เขาอยู่หลังบ้านหมดเลยนะ
ใช้กันเยอะนะพวกกูจะใช้นะปืนจะใช้นะ
จะบัฟจะบัฟจะกดบอลด้วยเวลาจะบัฟอ่ะ
มาเรียกกดวอล
ถ้าจะเรียกปืนค่อยกดบอลนะ เวลาจะให้ปืนยิงอ่ะ
ออกปืนด้วยนะเว้ยอย่างน้อยเรียกหรือตำแหน่งหรืออะไรกันหน่อยนะเว้ยมันมองไม่เห็นจริงเว้ย
เตเตมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน อยู่ไหน
ไม่เห็นหรอก แอบอยู่ไม่เห็นหรอก
เบาจัด
ปืน
กิน
ยาได้นะกินยาได้นะ
เปิดเผยตัวเลยนะอย่าเปิดเผยตัวตอนนี้นะ
กินยาได้นะให้กินยาได้นะ
อยู่หลังบ้านมันหมดเลย
ไม่มีพร้อมยังพร้อมยัง
ไม่พอมันหา
ไม่มึงถ้ามึงล้มตรงไหน
พัดลั่นไหมเนี่ยน้องชาย
ลั่นดิพี่ลั่นทุกวันพี่
ว่าไงนะ
ลั่นหัวก็รอ
หัวดิมีหมดเลย
ได้พี่ผมขอ20อ่ะผมอยากได้
20นะต่ำๆนะโอเค
มาคิดไปแล้ว
กินตอน50นะ
อยากให้เปลี่ยนปืนโถมไปก่อนได้ไหมครับพี่คิดว่าไงครับ
ตอนพวกกูไม่ได้กินยากันบางคนไม่กินยา
อ๋อหรอ
เราจะไม่กินยาใช่
เพราะว่าเวลาชุบจะได้ยินได้
15 วิ15 วิ
มาอีกรอบกูไหลไปกูไหลรอบนะเพลงกู
โอ้พี่ตีบอม
มาดิมาดิมาดิ
กูอยากโดนเต็มกระบาลสัตว์ กูอยากโดนเต็มกระบาลสัตว์ กูอยากโดนเต็มกระบาลสัตว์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  กูอยากโดนเต็มกระบาลสัตว์กูอยากโดนเต็มกระบาลไปสัตว์ กูอยากโดนเต็มกระบาลไปสัตว์กูอยากโดนเต็มกระบาลไปสัตว์ ไหวไหมไหวไหมสัตว์ กูอยากโดนเต็มกระบาลสัตว์
ชุบเพื่อนไหวแล้วไหวแล้วชิวเลยชิวเลยมันแก๊งเขียว มันอยู่ไหนวะไอ้นี่แหละมันอยู่ไหนวะไอ้นี่แหละมันอยู่ไหนไอ้นี่แหละมันอยู่ไหนไอ้นี่แหละมันอยู่ไหนวะไอ้นี่แหละมันอยู่ไหนวะ ไหวปะ เว้ยแก๊งบุกเว้ยแก๊งกระจอกไอ้สัตว์เขียวเว้ย
คือแล้วคือแล้วไอ้เหี้ยคือแล้วคือแล้วไอ้เหี้ยหกศูนย์โคตรกากไอ้เหี้ยหกศูนย์โคตรกาก
ไหวมันคือแล้วมันคือเลยมันคือเลย
ไอ้เหี้ยหกศูนย์โดนไอ้สัตว์ตัวตีนอีโง่ อีนี่มึงบ้าเหรอไอ้สัตว์มึงพูดกูดิ มึงพูดกูดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแกตอกตัวคอไอ้ตา ไอ้เหี้ยชุบเล่นได้แล้ว คืนแล้วเจ๊ไม่ได้ไอ้เหี้ยของคืนของตัวมันไหวแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกบ้าไอ้เหี้ยแกก่อคอกันไม่ไหวแล้ว
คุยกระจอกจัดไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่อาร์พี่ผมยืนให้พี่ผมยืนให้
เล่นไปเลยมึงไปเล่นตรงกลางนะกูชุบอยู่มึงไปเล่นตรงกลาง ปืน
ชุบอีกไอ้เหี้ยไหวชุบอีก
ไหวไหวอยู่เลยกูชุบอยู่กูชุบอยู่ กูชุบต่อนะกูชุบต่อ
เหี้ยเฮ้ยกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางเพื่อนมาไปอยู่เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเนี่ยมาตีหมดชุบแล้วเนี่ยมาตีหมดชุบแล้ว
โอเคพี่แล้วพี่แล้ว
เหี้ย มันกากจัดเลยมันกากจัดเลยความเหี้ยอะไร
เหี้ยก่อนอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่ช่วย คุยเนี่ยเอาพวกที่แพ้มารวมคุยกากชิบหาย
เวทช่วยได้ปะเวทกินยากันปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กินไม่กินลุงไม่กินลุงไม่ได้กินไม่ได้กินลุง
ผมกินยากันลุงตายตายตายเฮียไม่มีเฮียอะไรเลยชิวจัดคุยชิวจัดไอ้เฮีย
ไหวเลย
ชิวจัดคุยเฮียไม่เคยเจอเฮียอะไรมันกากขนาดนี้เลยว่ะไอ้เฮียมันไม่แข็งเลยมันสองสองเฮียมันมีคุยเลยวะคุย
มึงเอาเพื่อนด้วยมึงเอาเพื่อนด้วยมึงเอาเพื่อนด้วย
เอาเพื่อนนะมึงเอาเพื่อนนะมึงกลับไปเล่นตรงกลางนะเว้ยกลับไปเล่นตรงกลางนะเว้ย เอาเพื่อนนะเว้ยมึงเอาเพื่อนนะมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยมันจะหมดแล้วคุยเฮีย JK กากอะคุยเฮียเจกากอะคุยมันจะหมดแล้วมันกากจัดเลยมัน
ไอ้เหี้ยคุณโดนนะมึงไอ้คุณอย่ากากไอ้เหี้ยคุณอย่ากากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยคุณอย่ากากไอ้สัตว์
เฮียกากพวกมึงอะ
ไอ้เหี้ยคุณอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยคุณอย่างกากเลยไอ้เหี้ยคุณอย่างกากเลยมึงอีกตัวกระจอกไอ้เหี้ย ลั่นควยมีแต่เสียงแล้วเหี้ยคุณไปBBCไอ้สัตว์ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคุณไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยคุณไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกูบอกแล้วว่ามึงไม่ไหวแล้วสัตว์
บีเอาคนชมเพื่อน
เอามาดิเอามาดิเอาดิเพื่อนเอามาดิเอามาดิ ไอ้สัตว์เว้ยไอ้เหี้ยตัวฟาร์มมึงมานี่ดิ
ไหวชิวไหวชิวชุบไปชุบไปหน่อยมาเล่นตรงนี้หน่อย
ชุบเลสด้วยชุบเลสด้วยชุบเลสด้วย
กูไวหมดแล้ว
เฮียมึงเอาอดีตมาพูดว่าตอนนี้มึงสู้กูไม่ได้มึงกากจัดเลยคุยคุยกากจัดเลย
เหี้ยแปลกๆนะเนี่ยไอ้สัตว์
ตอนนี้มึงกาก
ยิงหน่อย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 ยิงหลังไฟหลังไฟ
ตอนนี้มึงโง่ไงคุยกากชิบหายไอ้สัส
รีเพื่อนได้รีเพื่อนได้รีเพื่อนได้เล่นในการรีเพื่อนเฮ้ยชูเวทหน่อยชูเวทตรงกลางหน่อยชูเวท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 หน่อยโคเพื่อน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 
ไอ้เหี้ยกูชอบพี่กูชอบ
ไหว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 แต่ว่าไหวนะแต่ว่าไหวนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ตายไม่ได้เจ็บไม่ได้
เพื่อนต่อชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
เปลี่ยนมาเช็ดเป็นมีดเปลี่ยนมาเช็ดเป็นมีด ไม้มึงออกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เกิดนะเกิดนะ
กูถามมึงจะหนีไหม ไปตายนี่เอาเหี้ยนี่ดิ โอ้ยเหี้ย โอ้ยขยะเหี้ย
อยู่หัวน้ำเงินหัวน้ำเงินน้ำหัวหัวน้ำเงินหัวน้ำเงินหัวน้ำเงิน
นี่ดิ กระโดดไปไหน ไม่ตายนะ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 เลย ไปกากไอ้เหี้ย
ต้องมีดไหวสัตว์
ยิงมันนึงอิง
ต่อเสียงยดับเสียงยดับต่อ
อย่าเหี้ย
เสียงยดับเสียงยดับ
กดไปเลยกดไป
เสียงยดับเสียงยดับ
ตายอีกแล้วอีกขยะเหี้ยอีกขยะ
ชุบแล้วชุบเลสแล้วนะ
อยู่พี่ไปเล่นพี่ไปเล่นอยู่
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
กูตั้งใจเล่นละกูตั้งใจเล่นละ
ในยุคนี้เลยเฮียกูสาบานได้เลยเฮียว่ามึงกากมากไอ้เฮียคุย
หน่อยเขาคือ
เหี้ยแฟนเหี้ยแฟนเหี้ยเลยมึงแฟนเหี้ย
สาบานได้เลยว่ามึงกากที่สุด
เอามาดิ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 
สาบานได้เลยว่ามึงกากที่สุดในยุคนี้เว้ยคุยเฮียกูสาบานได้เลย
ไอ้เหี้ยตีสัตว์
เลยว่ามึงกากที่สุดในยุคนี้เลยเฮีย
แมกมาไหนเฮียแมกมาไหนเฮีย แมกว่าแมกว่าแมกว่าไอ้สัตว์แมก
มีอาการเหรอมึงมีอาการเหรอ
ปล่อยไอ้เฮียกามีกูดิปล่อยไอ้กากับกูดิไอ้เฮียใส่กาไอ้ใส่กา
ยกวีโมดิเฮียไม่ต้องหลอด
กูสาบานเลยว่าไม่กากที่สุดในยุคนี้ละแก๊งเฮียเนี่ยคุยเฮียมันเป็นแก๊งเอ็กที่กากที่สุดในยุคนี้ละไอ้เฮียไหนวะคุยฮะ คุยเฮียแก๊งที่กากที่สุดในยุคนี้เลยเฮียมันคือแก๊งกากที่สุดในยุคนี้
ชุบเพื่อนด้วย JK เลสโว้ยช่วยเวท
ชุบกันอีกตายกระจอกตายตัวไอ้เหี้ยเธอกันตัวชุบไอ้เหี้ยเธอกันแต่ชุบชุบ ชุบไปห่อไปห่อไปห่อไปเริ่มห่อแล้ว
มึงโฟกัสชุบคนห่อกันดิมึงโฟกัสชุบคนห่อกันดิ
มึงห่อมึงห่อโอ้ยเป็นซีมึงห่อมันห่อมันห่อมันหยิบปืนแล้วชุบเพื่อนไปเลย ห่อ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 มันห่อมันห่อมันวิ่งไปเอาสบอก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 
ชุบเพื่อนกูชุบเพื่อน
คุยแก๊งกากไอ้เหี้ย
เฮ้ย BBC โอ๊กต้นฟัง BBC โอ๊กต้นฟัง
ห่อแล้วขึ้นรถห่อแล้วขึ้นรถมึงห่อไป
ห่อควยอะไรแกงมึงหมดไอ้สัตว์ห่อควยอะไรแกงมึงหมดไอ้ส้นตีนห่อควยอะไรแกงมึงหมดไอ้ส้นตีน ห่อควยอะไรแกงมึงหมดไอ้ส้นตีนไอ้สัตว์
เฮียอะไรแองเฮียอะไรมึงแองเฮียอะไรแองเฮียอะไรมึงแองเฮียอะไรมึงกาก เฮีย เสี่ยวเลยมึงอ่ะ
ต่อยชิวครับต่อยชิวครับต่อยชิว
ห่อเฮียอะไรมึงห่อเฮียอะไรมึงพูดดิสัตว์ไอ้คุย
ไอ้สัตว์ชุบกูดิ ไอ้แย่
เวทน้องตื่นเวท
โอเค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 พี่ชาย
กูต่อยชิวจัดครับกูต่อยชิวจัดครับ ไหวมึงไหวกูตกตัวไปไอ้กระชาก
ห่อขึ้นรถหูยาดับห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ชบหนูชบ
ชุบเพื่อนดิเพื่อนตายเยอะ
กันไว้กันไว้กันไว้อย่าให้ผมตาย
ห่อขึ้นรถเอาเพื่อนมามึงห่อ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 
ทุกอย่าง ห่อไปได้ห่อเลยห่อไปได้ห่อไปเลย
หลบไปก่อนหลบไปก่อนถ้าเข้าไปไม่ได้หลบ
BBC 60ห่อแล้วขึ้นรถ
รีเพื่อนแล้วกลับมาโซนรถเราดิรีเพื่อนแล้วกลับมาโซนรถเราเร็ว
ใครได้มึงห่อไปเลยห่อใครได้ห่อไปเลย
รีแล้วกลับมาโซนบ้านเรา
ชุบหลายรอบแล้ว แคนเลยอากาศแดงชุบหลายรอบแล้วไม่ตื่นเลย พี่อ่านตายปะ หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อย
ห่อมันเลยห่อมันเลย
ตื่นนะคะพี่ JK ตื่นนะ
ไอ้เนี่ยชุบเพื่อนหน่อยพี่นะพี่นะเปลี่ยนเวลาต่อเพื่อนย้อนย้อนไอ้โซ่
บีซีหกศูนย์ห่อแล้วขึ้นรถ
ยิงเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
บีซีห่อแล้วขึ้นรถบีซีห่อ
เฮ้ยลุงแม่
โอ้ยส้มตีนหลบไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยหลบไม่ได้เลย
ห่อแล้วขึ้นรถใส่ได้ศพเอาขึ้นรถไปเลย เอาศพไป
อ้าวเหี้ย
ไปเลย
ห่อขึ้นรถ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 ห่อ
ไม่แตก
ห่อแล้วขึ้นรถ บีซี60ห่อแล้วขึ้นรถ ห่อแล้วขึ้นรถ
ช่วยเวลาช่วยเวลา
บีซี60ห่อแล้วขึ้นรถกูยิงให้ชุบไปเลยชุบไปเลย
เล่นไปเล่นไปชุบต่อให้ชุบต่อให้เล่นไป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 
ชุบไปเลยไหว บีซี60ห่อแล้วขึ้นรถบีซี60ห่อแล้วขึ้นรถมันเจอมันจะหนีจับตัวลูกมันมันจะหนี
มันแม่งกระจก
จับมัน จับมันจับมัน
พี่ออนสวยมากพี่สวยสวยสวยจัด
ทำเหี้ยอะไรทำ
ออนกูยังอยู่ออนกูยังอยู่ออน
สวยมาก
ออนกูอยู่เพื่อนกูยังอยู่เพื่อน
เพื่อนจะโดนล่อเอาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนจะโดนล่อสวย
เฮ้ยคิกไม่ติดเลยเฮ้ย
ที่เหลือจับตัวหลุดบันที่เหลือจับตัวหลุดชุบเพื่อนตรงกลางชุบเพื่อนตรงกลางหน่อยชุบเลย
ยิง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 
ยิงเลยยิงเลยชุบต่อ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 ชุบเลย
ชุบกันหน่อยหกต้นบีบีซีมึงชุบกันหน่อยหกต้นบีบีซีมึงมาเพื่อนกันหน่อยดีโหล
ไปขึ้นรถ
ตอบคุยอะไรมันโง่ไอ้สัตว์ควายเหี้ยโง่
เป็นคุยอะไรคุยอะไรอ่ะคุยอะไรสัตว์คุยอะไรพี่กูไอ้สัตว์
รีเพื่อนหน่อยบีบีซีหกต้นรีเพื่อนหน่อย
เป็นเบ้าไอ้สัตว์เป็นเบ้าไอ้สัตว์ คุยอะไรกระจอกไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้นด้วยชุบพวกคุณด้วยชุบบีซีด้วยชุบให้หมด
ไอ้ยืนไอ้ซ่าใครยืนแล้วกูดูด้วยควายกระจอก
คุณเหี้ยอะไรจุกไอ้เหี้ยจุกคุณเหี้ยอะไรนักหนา
คุยอะไรคุยอะไรกับพี่กูไรสัตว์แล้วเป็นคุยอะไรกับพี่กูไอ้สัตว์
มันห่อเพื่อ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 นตรงนี้ห่อเพื่อนตรงนี้ชุบหน่อย
จุกเด้งพี่จุกพี่จุกพี่จุก
ชุบชุบ
เอารอวะ พี่ออนตายปะ
เก็บอาวุธหมดครับเก็บอาวุธ
แพ้เยอะ นี่มึงส่งเพื่อนมาชุบดิฝากกันแล้วมึงจำกันแล้วไว้แล้วไม่แก๊งมึงอ่ะมึงกาตัวในแซมด้วยควายเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยหกสุดแกกระจอกไอ้สัตว์มึงจำไม่ได้ที่มึงร้องไอ้
แล้วเป็นคุยอะไรไอ้สัตว์
เหี้ยแกกระจอกไอ้สัตว์ไม่อยากเล่นบาลเพราะอะไรอ่ะ
บีซี60บีซี60มึงห่อแล้วขึ้นรถบีซี60มึงห่อแล้วขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยกูอยากกระจอกไอ้ควายเล่นอย่างโง่ไอ้เหี้ย
ตามบ้าตามบ้าตามบ้า
ห่อขึ้นรถ ห่อแล้วขึ้นรถบีซี60ห่อแล้วขึ้นรถ
มีใครช่วยไปป้ากันหน่อย
ไหวชิวไหวชิวไหวชิวกากาไอ้เหี้ย
ไปเลยชุบแล้วชุบแล้ว
กาเสียงดับ
เก็บอาวุธเลยเก็บอาวุธเลยเก็บอาวุธเลย
อีกแล้ว
แต่รถเที่ยอะไร
เฮ้ยชุบเพื่อนอีกดิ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 
เพื่อนมาเพื่อน
เฮ้ยกูตาย
กูช่วยเวลาแล้ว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 
เป็นปืนหน่อยดิเป็นปืนหน่อยเป็นปืนตะโกนหน่อย
เปลี่ยนปืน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 
ด้วยชุบเลด้วย
เรามันเรามันดิ เรามันดิ เหี้ย ไอ้อะไรกันจอกไอ้สัส
เฮ้ยรับไหวเปล่ารับไหวเปล่าไอ้สัตว์
ตายมึงอะ
ชุบหมวกกันน็อกให้หน่อยที่ชุบกูหมดแล้ว
พี่จุกผมแทงอยู่พี่จุก พี่จุกเอามาดิ พี่จุกเอามาดิพี่จุกเอามาดิเอามาดิเอามาดิพี่เป็นวัน
ชุบหมดแล้วชุบอยู่
โอ้ยหายกูแม่งแบบ
อันนี้อะ
ชุบเลสเฮ้ยชุบให้หมดดิชุบชุบชุบ
โอ้ยเฮียมันขับรถมีตาปะ
ปะหนุ่มปะฮะหนุ่มปะหนุ่มปะฮะกูถาม
บีบีซีโอคุณหมดแล้วบีบีซีโอคุณหมดแล้วสัตว์บีบีซีโอคุณหมดแล้วสัตว์เฮ้ยเย็นนี่หนึ่งหนึ่งมีดแพ้กูนี่หว่าเดี๋ยวไฟกระจอกโดนกูอีกแล้วเนี่ย
กาแล้วไม่กาอยู่ตัวกา คุยเล่น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอคุณยังกากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบีบีซียังกากคุยกระจอกไอ้เหี้ยมีแต่ตัวกระจอกไอ้เหี้ยบีบีซีโอคุณยังกระจอกไอ้สัตว์
ชุบไอ้เหี้ยชุบไอ้เหี้ยตัวชุบบีบีซีไอ้เหี้ยเสี่ยว
ไอ้บีบีซีโอคุณยังกากเลยสัตว์ต้นตีนอ่ะไอ้เหี้ยเล่นอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กเปิดกระจกแบบมึงไม่ไปอย่างมึงไอ้ควาย
คุยอะไรแล้วคุยอะไรกูตายป่ะกูตายป่ะกูตายป่ะไอ้เด็กน้อยกูตายป่ะไอ้เด็กน้อยไอ้เด็กเคียววันบีไอ้เด็กเคียววันบีกูอยากตายกูอยากตายไฟมึงโดนกลืนเห็นป่ะไอ้กระจอก กูอยากตายกูอยากตายกูอยากตายไอ้ต้นพี่กูอยากตาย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 สัตว์กูอยากตายสัตว์ กูอยากตายมาดิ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 
มันตายเด็กเหี้ย แล้วชุบแล้วชุบแล้ว
คุยอะไรแล้วกูเกิดแล้วเป็นคุยอะไรใครมีคุยอะไรกูป่ะไอ้สัตว์ ใครมีคุยอะไรกูป่ะกูเกิดไงไฟกูก็เกินทำไมไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยมีแต่ตัวกระจอก ไอ้เหี้ย มีแต่พวกกุ้ยไอ้เหี้ยบีบีซีสัตว์มีแต่ตัวกุ้ยกุ้ยไอ้เหี้ยพวกกูเดมีแต่พวกเหี้ยกุ้ย บีบีซีออกสุดหมดแล้วบีบีซีออกสุดหมดแล้ว
ต่อรีเพื่อนต่อรีเพื่อนต่อ รีเพื่อนต่อรีเพื่อนต่อ
คนหน่อยชุบแล้วชุบพี่เก่ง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 แล้ว
มึงชุบเลนด้วยไอ้เหี้ยมึงอย่าเดินเบิร์ดิ หมดแล้ว
ชุบดิชุบดิชุบดิ
ชุบเลสหน่อยเลสตายอยู่เลสตายอยู่เลสตายอยู่ข้างหน้าเลสตายอยู่ข้างหน้า เจเคไม่ไหวแล้วเจเคไม่ไหวแล้วสัตว์
ไอ้เหี้ยบีบีซีหมดแล้วไอ้เหี้ยบีบีซีฮกซุนยังกากเลยอะบีบีซีฮกซุนยังกากเลยคุย
ไหวตัวเหี้ยกันต่อไอ้สัตว์
ไอเด็กเหี้ยวันนบีนั่นที่อยากจะฆ่ากูอยู่ไหนวะมึงป้าเนี่ยมึงป้าเนี่ยไอ้กระโจกลงกูตีตายไอ้เหี้ยมึงเปล่ามึงป้าเนี่ยไอ้สัตว์มีแต่ตัวกุยสัตว์มีแต่พวกกุยเหี้ยมีแต่พวกกุยมีแต่พวกกุยบีบีซีฮกซุนน่ะไอ้สัตว์มีแต่ตัวกุยสัตว์
ทำไรเนี่ยไข่ขำเลยเนี่ยอย่าเชียร์อะไรมึงไอ้โง่ไอ้กาไอ้ควาย
แบบพี่กูสักคนอะคงได้โอ้ยกระจอกไอ้สัตว์
เหี้ยของหมดไอ้สัตว์
ตายไหมควายไหมกระจอกไอ้
ชุบไม่หมดไอ้มีชุบไปเลยชุบไปเลยชุบไปเลยเอาหาย
ป้านี้ตายสัตว์ เอาตัวออกไปเอาตัวบันออกไป
ยัดเพลินๆตายหนึ่งครับสุดหล่อ
ยัดไปยัดไอ้นี่ไป
ใครอีกวะ ขัดดิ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 
ไอ้แฟงมายัดตัวนี้กูดิแฟงมายัดตัวนี้กูดิ
มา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 กูไปด้วยมามา
ไอ้ยี่ทำอะไรได้ยังไง
เข้าวอหน่อยเลสเลสเข้าวอหน่อยเลส
ชุบเลสแล้วนะชุบเลสแล้วนะชุบเลสแล้วนะชุบเลสแล้ว
ชุบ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 
เหี้ยมึงตอนเหี้ยอะไรมึงตอนเหี้ยอะไรมึงตอนเหี้ยอะไรเหี้ยบีบีซีเหี้ยบีบีซีแกงบีบีซี
อะไรชุบมาก็แพ้
พี่หมาพี่หมาพี่หมามาชุบอีกพี่หมา
แม่งมาราธอนจัดเลยเหี้ยยังเหนื่อยอ่ะ
ห่อมันออกไปดิห่อมันออกไปดิห่อมันออกไปห่อมันออกไป
เฮ้ยเห็นคนบ้าเว้ย เห็นว่าเขาไฟอยู่เนี่ยเอารถมาทำไมวะ
ไปห่อมันออก
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ห่อมันมา
เรื่อยๆปล่อยเพื่อนนอน
ช่วยเพื่อนยัดหน่อยช่วยเพื่อนยัดหน่อย
ตาย ยี่โง่ตายมึงยังฟรีเลยเหี้ย
ชุบชุบชุบเจเจเจ
แกงก็แตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเวทแบบไม่ไหวเว้ยไอ้เหี้ยเวทแบบไหวเฮ้ยเฮ้ย
เวทแบบไม่ไหวเวทแบบไม่ไหวเด้เวทแบบไม่ไหวเด้เนี่ยไอ้เหี้ย
ป่วยอะไรกูตื่น
ไอ้เหี้ย
หายตบหาย
เฮ้ยใครเห็นศพมึงเอาศพไปเลยใครเห็นศพมึงห่อออกไปเลย
กูว่ากูไปชุบดีกว่าวะ ของหมดเล่นเล่นเล่นไม่รอดแล้วตอนเนี้ย
เกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
ชุบแล้วพี่ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว ชุบเจครับพี่
ใครพวกเราปะ
เข้าพี่ นิดเดียวโดนไม่เยอะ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 
ดูไม่เยอะแต่มึงดูดิหายไปเนี่ย
ไม่ห่อศพใครอ่ะฮัลโหล
อ๋อเพื่อน
ช่วยเพื่อน
ศพใคร
ใช่ใช่ใช่เล่นอยู่เยอะครับ
ชุบไอ้ยซองซองห่อศพใครเนี่ยดูดิ
ไม่ตายพี่
ไปเล่นรอบนอกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่มันออก
มาห่อพี่หน่อยมาห่อพี่หน่อยพี่ห่ออยู่พี่อุ้มอยู่สะพาน3 ล้าน
สัตว์หมดเลย
ไปเจอกัน
เอ้ยเวทพี่ไปด้วยนี่น้องไปด้วย
นึงหารถก่อน
รถไม่ได้
รถมารถมารถมา
ที่มาดิเอาที่ที่มึงรอดแล้วมึงเลือกมาดิเดี๋ยวกูขับไปหา
รถกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ขึ้นรถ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 มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ใครอีโมกูมีอีโมใครไปแม่งไม่ตายเลยมั้งถ้าไม่มันไม่เห็น
มันไม่เห็นกันเว้ยมันไม่เห็นเรามันก็ข้ามไม่ตาย
ไอ้เหี้ยจูมึงอยู่ไหนอะไอ้จูมึงอยู่ไหนอะ
เอาเลยอยู่
เอาศพที่นี้
ยิงล้มแล้วจับให้หมดเลย
รอ
เราดึงศพมันไปเยอะปะ
ไม่เยอะนะมีคนเดียว
ออกไม่ได้ตอนเนี้ย
ผมอุ้มออกไม่ได้ด้วยมันไม่เห็นผมแล้วผมอุ้มมันออกไม่ค่อยได้
มึงขึ้นได้ป่ะมึงลองขึ้นให้กูหน่อย
แล้วมันก็เนี่ยอะไรนะเขาเรียก
มาเอ้ยมาไม่มึงเริ่มโฟกัสตัวอื่นมาช่วยเพื่อนก่อนแล้วมึงเอาศพ
มาช่วยเพื่อนมาช่วย
ตำรวจเอารถออกอยู่รถมันบั๊กรถบั๊กรถบั๊ก
อะไรเนี่ย
ใครแหกคุกอ่ะพี่
รถบั๊ก
เฮ้ยหลวด
เฮ้ยมึงรับเพื่อนหน่อยดิเพื่อนโดนล็อกมือ
เพื่อนคนที่โดนล็อกมือหน่อยพี่
ตี
มาช่วยเพื่อนมาไหวไหวไหว
ไม่เอาเคสไหนไม่ได้พี่อุ้มอยู่
ไม่
อุ้มอยู่พี่
ไม่ใครก็ได้ไปเอาศพไก่ตีหน่อยไปเอาศพไก่ตีด่วนๆเลยเร็ว
ขึ้นมาได้ขึ้นมาครับ
ไม่มันโดนหมดครับไม่
รถมันบักครับตลอรถมัน
มันไม่ใช่ความผิดของผมไหมครับ
สวยจ้า
พี่ตีเอาไงครับพี่ตีเอาไงต่อพี่
มึงอยู่ไหนอะไม่อยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
น้องผมโดนจับประมาณ10 คนอะ
โดนจับ10 คนเลยเหรอ
โดนจับเยอะโดนจับเยอะโดนจับเยอะ